บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม จะแสดงพระพุทธคุณ บทว่า ภควานำ ในความหมายว่า ผู้ประกอบ ด้วยภคะ ธรรมทั้งหลาย อันคำว่า ภคะนี้ ก็คือจากคำว่าภควานั่นเอง จะแปลว่า ผู้มีภคะก็ได้ และคำว่าภคะนี้ เฉพาะ ใน ความหมายนี้ ก็หมายถึง สิ่งที่ดีสิ่งที่ประเสริฐทั้งหลาย ความดีความประเสริฐทั้งหลาย ซึ่งพระอาจารย์ ได้ยกขึ้น แสดง ว่า สิ่งที่ชื่อว่าภคะในโลก ก็มีหกอย่าง คืออิสริยะความเป็นใหญ่ ความเป็นใหญ่ เหนือกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลาย ธรรมะ ก็คือก็คือโลกุตตรธรรม ได้แก่ มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ยศ ก็คือ ความที่ได้รับยกย่องสรรเสริญ สิริ ก็คือความสง่างาม แห่งพระวรกาย พร้อมทั้ง พระหทัย กามะ คือความสำเร็จ ตามที่ประสงค์ พยัตตะคือความเพียร เป็นสัมมาวายามะความเพียรชอบ ก่อนจะตรัสรู้ ก็ได้ทรงมีความเพียรชอบ เป็นอย่างยิ่ง จนถึงได้ตรัสรู้ และเมื่อตรัสรู้แล้ว ก็ทรงมีความเพียรชอบ ในการ ทรงบำเพ็ญ ประโยชน์แก่โลก ก็ทรงมีความเพียรชอบ ในการ ทรงบำเพ็ญ ประโยชน์แก่โลก เหล่านี้ คือภคะ ธรรมในโลก แต่ในที่นี้ จะได้แสดงอธิบายภคธรรม โดยปริยายที่ต่อเนื่อง กับ ความหมาย ว่า หักกิเลส ดับกิเลส หักใจ ดับใจ ดังที่ได้แสดงแล้ว ในการ หัก หรือดับกิเลส หักหรือดับใจนั้น ก็จะต้อง ประกอบด้วยภคธรรม คือธรรมะ อันเป็นเครื่อง หักเป็นเครื่องดับ อันเป็นธรรมะ ที่ ทำให้สามารถ หักหรือดับได้ อันนับว่า เป็นภคธรรมส่วนเหตุ และเมื่อหักหรือดับได้แล้ว ก็ได้ประสบผล เป็นภคธรรมส่วนผล ฉะนั้น จึงควรทำความเข้าใจ โดยปริยาย วิธี ปฏิบัติ เป็นเครื่อง หักหรือเป็นเครื่องดับ อันนับว่า เป็นภคธรรม สืบต่อไป ได้แสดงอธิบายแล้ว ว่าในการ หักหรือดับ นั่น จะต้องอาศัยสติต้องอาศัยปัญญา และสตินั้น ก็รวมสัมปชัญญะเข้ามาด้วย และ ในการเจาะแทงนั้น ก็คือจะต้องใช้สติใช้ปัญญา เจาะแทง โมหะ ที่ ปกปิดปัจจุบันธรรม มิให้ปรากฏ อันโมหะนี้ จะกล่าวว่า เป็นตัวมายาของจิตใจก็ได้ มายานั่น ก็คือ เจ้าเล่ห์ ซึ่ง เป็นเครื่องปกปิดสัจจะที่เป็นตัวความจริง เมื่อจิตใจนี้ ยังประกอบด้วยมายา ซึ่ง เป็นเครื่องปกปิดสัจจะที่เป็นความจริง สัจจะก็ไม่ปรากฏ จึงจะต้องเจาะตัวมายาของจิตใจนี้ลงไป อันได้แก่โมหะนั่นเอง แต่ว่า ในการเจาะ นั่น จะใช้วิธีเหมือนอย่างเจาะวัตถุไม่ได้ หรือ ในการ หักกิเลส ดับกิเลส หักใจ ดับใจนั่น จะใช้วิธีเหมือนอย่าง หักหรือดับ วัตถุ เช่นไม้หรือไฟ ของโลก นั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้น ผู้ที่ คิดว่า จะหักกิเลส หรือคิดว่าจะหักใจ เพียงแต่คิดอย่างนี้ ก็ไม่สามารถที่จะหักใจ หรือหักกิเลสได้ ทั้งที่ ต้องประสบความทุกข์ กระสับกระส่าย เดือดร้อน ไม่ผาสุก เพราะกิเลส มีตัณหาอุปาทานเป็นต้นดังกล่าวแล้ว แต่ก็ไม่สามารถ ที่จะดับความทุกข์ได้ หักกิเลสไม่ได้หักใจไม่ได้ เมื่อเป็นดังนี้ ก็เรียกว่า ต้องแพ้กิเลส แพ้จิตใจของตนเอง ต้องทนทุกข์ทรมาน ต้องเดือดร้อน และก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ก็กล่าวได้ว่าที่เป็นดังนี้ เพราะขาดสัมมาวายามะคือความเพียรชอบ เมื่อ ขาดความเพียรชอบ ก็ ประสบผลตามที่ปรารถนา คือต้องการความดับทุกข์ไม่ได้ จึงขาดกามะ คือความสำเร็จความที่ปรารถนา และ เมื่อต้อง ประสบความทุกข์ สิริคือความ สง่างามของร่างกาย ของจิตใจ ก็หายไป ก็เสื่อมไป ยศ คือความ ที่ภาคภูมิใจ อันเป็นยศภายใน ก็ลดลงไป เสื่อมลงไป ธรรมะ ที่เป็นกุศลธรรมทั้งหลาย แม้ในขั้น สามัญ ไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงโลกุตตรธรรม ในขั้นสติ ขั้นสมาธิ ขั้นปัญญา ก็เสื่อมไป อิตริยะคือความเป็นใหญ่ ความเป็นใหญ่ในจิตใจของตนเอง ที่เป็นความเป็นใหญ่เหนือกิเลส และความทุกข์ ก็ลดลงไป กลายต้อง อยู่ใต้อำนาจ ของกิเลส ใต้อำนาจของความทุกข์ เพราะฉะนั้นจึงเป็นอันว่า ต้องขาดพระธรรมทั้งหกข้อ ดังที่กล่าวมาข้างต้นด้วย เพราะฉะนั้น จึงต้อง มีสัมมาวายามะคือความเพียรชอบ ต้องมีความเพียรพยายาม จับตั้งแต่ ปฏิบัติ กายวาจาและจิตใจ ให้อยู่ในศีล ให้เป็นศีลขึ้นมา เป็นความปกติกายปกติวาจาปกติใจ ไม่ให้ กิเลสและอารมณ์ ดึงไปให้ก่อเจตนาคือความจงใจ ในอันที่จะประพฤติ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เป็นการก่อภัยก่อเวรทั้งหลาย และเมื่อ ทำให้กายวาจาใจเป็นศีล ขึ้นดังนี้ ด้วยสัมมาวายามะคือความเพียรชอบ ก็ย่อมจะเป็น พื้น ของกุศลธรรมทั้งหลายที่ยิ่งขึ้น คือสมาธิ ต้องพยายาม ให้มีสัมมาวายามะความเพียรชอบในการทำสมาธิ แม้ว่า จิตใจจะ เหนื่อยหน่าย อ่อนแอย่อท้อ ก็ต้องพยุงจิตใจ พยายามที่ทำสมาธิ คือให้ใจรวมเข้ามา จะด้วยการ ฟัง ธรรมะ ไม่อยากฟังก็ต้องพยายามฟัง ด้วยการอ่านธรรมะ ไม่อยากอ่านก็พยายามอ่าน หรือด้วยการสวดมนต์ ให้ จิตใจนี้สวดมนต์ด้วย พร้อมกับวาจา หรือว่า ไม่เปล่งวาจาก็นึกไปในใจ ข้อสำคัญต้องให้ใจสวด ให้ ตั้งอยู่ที่ บทที่สวด แม้จะรู้ความบ้างไม่รู้ความบ้างก็ไม่เป็นไร ต้องการให้จิตใจรวม หรือว่า ทำสมาธิ ในกรรมฐาน ข้อใดข้อหนึ่ง จะเป็นอานาปานสติ กายคตาสติ ธาตุกรรมฐาน หรือตั้งสติกำหนด กายเวทนาจิตธรรม หรือจะเพ่งกสิณ ข้อใดข้อหนึ่ง ก็ได้ เพื่อให้ใจรวมเข้ามาเป็นสมาธิ และเมื่อใจมีสมาธิ ก็หมายความว่า ใจไม่ฟุ้งออกไป ถึงอารมณ์อดีต หรือ อนาคต รู้อยู่ในปัจจุบันเป็นปัจจุบันธรรม ก็แปลว่า เป็นการที่เจาะแทง มายา หรือโมหะ หรือว่าอารมณ์ ที่ปิดบังปัจจุบันธรรม ให้เห็นปัจจุบันธรรม ขึ้นได้อันนี้แหละสำคัญมาก ผู้ปฏิบัติ ต้องปฏิบัติให้พบปัจจุบันธรรม ดังที่กล่าวมาแล้ว ถ้าหากว่า ไม่พบปัจจุบันธรรม สมาธิก็ไม่ได้ เพราะว่า อารมณ์อดีตบ้างอนาคตบ้าง มากำบังปัจจุบันธรรมอยู่ โดยที่จิตนี้ ก็เหมือนอย่าง ล่องลอยออกไป ในเรื่อง ที่ผูกพันใจ อันเป็นเรื่อง อดีตบ้าง อันเป็นเรื่องอนาคตบ้าง ซึ่งโดยที่แท้แล้ว จิตใจนี้ไม่ได้ล่องลอยไปข้างไหน จิตใจนี้ก็อยู่ที่จิตใจนี้นี่แหละ แต่ว่าดึงเอาอดีต ดึงเอาอนาคต มาเป็นปัจจุบัน เนี่ยอันนี้เองที่เป็นเครื่องปกปิดปัจจุบันธรรม ก็คือเรื่องอดีตเรื่องอนาคต ทำให้ไม่เห็นปัจจุบันธรรม และเมื่อไม่เห็นปัจจุบันธรรม ใจก็เป็นสมาธิไม่ได้ ฉะนั้นใจที่เป็นสมาธิได้จิตจะต้องเลิกดึงเอาเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเข้ามาปิด ให้จิตนี้โปร่ง อันนี้แหละคือการเจาะแทง เจาะอดีตจัดเจาะอนาคตลง ลงไปจึงจะเห็นปัจจุบันธรรม ลมหายใจเข้าออก ที่เข้าออกอยู่บัดนี้ ก็เป็นปัจจุบันธรรม เป็นปัจจุบันธรรมขั้นสมาธิ และในขั้นสมาธินี้ก็ต้องได้ปัจจุบันธรรมดังนี้จิตจึงจะเป็นสมาธิ ถ้าไม่ได้ปัจจุบันธรรมดังนี้จิตก็ไม่เป็นสมาธิ และเมื่อไม่เป็นสมาธิแล้วจะเกิดปัญญาไม่ได้ เพราะว่า เมื่อปัจจุบันธรรมไม่ปรากฏ ลักษณะของปัจจุบันธรรมที่เป็นไตรลักษณ์ก็ไม่ปรากฏ จึงไม่อาจจะเห็นไตรลักษณ์ หรือว่าเห็นเกิดดับ ซึ่ง เป็นที่ตั้งของปัญญาได้ จะปฏิบัติอย่างไรก็เห็นไม่ได้ เพราะฉะนั้น จึงต้องได้สมาธิก่อน คือได้ปัจจุบันธรรมที่เป็นขั้นสมาธิ ยกตัวอย่างที่ลมหายใจเข้าออกดังกล่าวมาแล้ว ข้อนี้เป็นข้อพื้นพื้นธรรมดา เมื่อฟังให้ดีก็จะเข้าใจ เมื่อมีสัมมาวายามะอยู่แล้วถึงอย่างไรก็ต้อง เจาะแทงได้ ทำสมาธิให้บังเกิดขึ้นได้ และเมื่อทำสมาธิให้บังเกิดขึ้นได้ ก็จะทำปัญญาให้บังเกิดขึ้นได้ ทำวิมุตติให้บังเกิดขึ้นได้ ตามภูมิตามชั้นของการปฏิบัติ และ จะต้องกล่าวถึงเรื่องการดับใจ หักใจ ที่ได้แสดงมาแล้วเข้าประกอบเข้าด้วยในตอนนี้ พระพุทธเจ้าเอง ก็ได้ตรัส แสดง เรื่อง หักใจดับใจ ไว้ ดังที่ พระพุทธองค์ ได้ตรัสตอบปัญหา อชิตมานพ ในคำถามนั้น อชิตมานพ ก็ได้กราบทูลถาม ว่าสติปัญญา และนามรูป ดับไปในที่ไหน พระองค์ก็ตรัสตอบว่า นามรูป ย่อมดับไปไม่เหลือ เพราะความดับแห่งวิญญาณ คำว่าวิญญาณในที่นี้ พูดง่ายๆในภาษาไทยก็คือใจนั่นเอง เพราะความ ดับใจ หรือหักใจ แต่พระพุทธภาษิตใช้ว่าดับวิญญาณ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือว่าดับใจ เพราะดับใจได้ นามรูปก็ดับไม่เหลือ สติปัญญา ก็ดับไป เช่นเดียวกัน ในข้อนี้ ก็น่าสงสัยว่า ทำไมสติปัญญาจะต้องดับด้วย ก็จะต้องยกเอา ข้อที่พระอานนท์ ท่านได้แสดงเอาไว้ เมื่อ ถอดใจความ ก็ถอดใจความได้ว่า เหมือนอย่างว่า ผู้ที่มาสู่ที่นี้ เมื่อ มา ก็ต้อง ใช้ ฉันทะ ความพอใจ วิริยะความเพียร จิตตะ ความตั้งใจ วิมังสาความใคร่ครวญพิจารณามา ครั้นมาถึงที่นี้แล้ว ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาก็ดับ คือฉันทะ วิริยะจิตตะวิมังสา ที่ใช้ในการมา เมื่อการมา ได้มาถึง ตามมุ่งหมายแล้ว ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาก็เป็นอันว่าดับ คราวนี้เมื่อจะกลับ ในการกลับ ก็ต้องใช้ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา เมื่อกลับไปถึงที่มุ่งหมายแล้ว ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ที่ใช้ในการกลับก็ดับไป ท่านแสดงดังนี้ เพราะฉะนั้น แม้ธรรมปฏิบัติ เช่นสติปัญญา ที่ปฏิบัติเพื่อที่จะดับใจ หรือหักใจ ก็ต้องใช้สติปัญญา เมื่อ หักใจดับใจได้ สติปัญญาที่ใช้เพื่อที่จะหักเพื่อจะดับก็เป็นอันว่าหมดหน้าที่ก็ดับไป และ นามรูป ซึ่งต้องใช้ ในการปฏิบัติเพื่อดับใจ เมื่อดับใจได้ นามรูปที่ใช้เพื่อดับใจนั้น ก็ ดับไป สติปัญญาที่ใช้เพื่อจะดับ สติปัญญาเองก็ดับไป เป็นสัจจะคือความจริงอยู่ดังนี้ เพราะ ดับใจ ไม่ได้ ในเรื่องนั้น นามรูปก็ย่อมเกิดในเรื่องนั้น แต่เมื่อดับใจในเรื่องนั้นได้นามรูปในเรื่องนั้นก็ดับได้ เพราะฉะนั้น <coughs> จึงต้องเข้าใจคำว่านามรูปนี้ อันมีความหมาย ถึงนามรูป ที่เกิดขึ้นในใจหรือจากใจ ถ้าพูดดังนี้เป็นการพูดภาษาธรรมะ จะทำให้เข้าใจยาก แต่ว่าถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ตัวเรา เกิดขึ้นจากใจ ดังเช่นว่า ใจคิดไปถึง รูปที่เห็น เมื่อเช้านี้ เสียงที่ได้ยินเมื่อเช้านี้ ก็คือ ตัวเรานี่เองเห็น ตัวเรานี่เองได้ยิน เมื่อใจ หน่วงไปถึง สิ่งที่เห็นเมื่อเช้า ได้ยินเมื่อเช้า ก็คือตัวเราเห็นตัวเราได้ยิน ตัวเราจะไปกับจิตอยู่เสมอ จิตไปที่ไหน ตัวเราก็ไปที่นั่น แต่ว่าตัวเราจริงๆที่เป็นส่วนหยาบนั้น ไม่ได้ไปไหน เหมือนอย่างในบัดนี้ ตัวเราที่เป็นส่วนหยาบ คือที่เป็นนามรูปส่วนหยาบนี้นั่งอยู่ที่นี่ไม่ได้ไปไหน แต่ว่าใจไป ใจไปที่นั่นใจไปที่นี่ แล้วเมื่อใจ ใจไป ตัวเราก็ไปด้วย ก็ไปเห็นรูปที่เห็นเมื่อเช้า ไปได้ยินเสียงที่ได้ยินเมื่อเช้า ตัวเราก็ไปเห็นไปได้ยิน เป็นตัวเราที่เป็นตัวใน ที่ไปกับจิต และเมื่อตัวเรานี้ไปกับจิตแล้ว ตัวเราที่เป็นร่างกายส่วนหยาบ หรือเป็นรูปเป็นนามส่วนหยาบที่นั่งอยู่ที่นี่ ก็กลายเป็นหูหนวก เช่นว่า ในขณะที่กำลังพูดอยู่นี้ ท่านผู้ฟัง ใจไม่ได้ฟัง แต่ว่าใจ นึกล่องลอยไปถึง รูปที่เห็นเมื่อเช้า เสียงได้ยินเมื่อเช้า ตัวเรา ก็ออกไปกับจิต ก็ไปเห็นรูปได้ยินเสียงเมื่อเช้า ตาหูเดี๋ยวนี้ที่อยู่กับกายหยาบนี้ก็เลยดับ ไม่ได้ยินเสียงที่กำลังอธิบายธรรมะอยู่นี้ เพราะว่า ตาหู ไปกับตัวเราที่ไปกับจิตนั้น ซึ่งเป็น ตาหูใน ตาหูในนี่สำคัญมาก เมื่อตัวเราออกไป กับจิต ตาหูนอกนี่ก็ใช้ไม่ได้ เหมือนอย่างตาบอดหูหนวก อันนี้แหละ ให้ทุกคนกำหนดดูจะรู้สึกว่า ทุกคนมีตัวเราดูสองชั้น ตัวเราที่เป็นตัวหยาบ ที่กำลังนั่งกันอยู่นี่ กับตัวเราที่ไปกับจิตอยู่ทุกแห่ง ตัวเราที่ไปกับจิตอยู่ทุกแห่งนี้ เมื่อไปไหนก็เอาตาเอาหูไปด้วย ตาหูที่อยู่กับตัวเราที่เป็นของหยาบนี้ ก็กลายเป็นหู ตาบอดหูหนวก เพราะฉะนั้น ตัวเรานี่ ที่เป็นส่วนละเอียดนี้ ที่เที่ยวไปกับจิตอยู่เสมอนี้ ย่อม เป็นตัวเราที่เป็นชั้นใน เพราะฉะนั้นทุกคนนี่ จึงถอด ตัวเราที่เป็นตัวในนี้ไปกับจิตได้อยู่ ตลอดเวลา และเมื่อตัวเราที่เป็นตัวในออกไปตัวเราที่เป็นส่วนหยาบ ก็กลายเป็น เหมือนอย่าง ไม่มีความรู้อยู่ในตัว เหมือนอย่างเป็นศพ แม้ว่าจะไม่ตาย อันนี้แหละ คือเป็นข้อที่แสดงว่า มีตัวเราหยาบตัวเราละเอียด หรือตัวเราที่เป็นกายเนื้อ ตัวเราที่เป็นกายทิพย์ ทุกคนมีอยู่แล้ว และมีอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นธรรมดา เพราะฉะนั้น ในการที่จะปฏิบัติ ให้ได้ ศีลให้ได้สมาธิได้ปัญญากันจริงๆนั้น จะต้องควบคุมตัวเราที่เป็นตัวในนี้ให้อยู่ ไม่ให้ไปไหน จึงจะได้ศีลได้สมาธิได้ปัญญา ต่อจากนี้ ก็ขอให้ทำความสงบสืบต่อไป